สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งครับ เข้ามาทำการ setup ครับ สายตัวนี้ถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปทาง shop จะทำการเช็คสภาพกีตาร์นิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นงาน setup นะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับกีตาร์โปร่งตัวนี้มันเป็นกีตาร์โปร่งที่ติด preamp มาแล้วนะครับจากโรงงาน แต่ทีนี้ทาง shop จะต้องเดินร่อง preamp ใหม่อีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ความสมดุลของตัวระบบ preamp เนี่ยของเขาดีขึ้น แผ่นตัวนี้คือแผ่นอุดกันหอนนะครับ เขาเรียกว่าแผ่น Feedback Buster นะครับ มันใช้ในกรณีที่เราไปเล่นสดนะครับ แล้วก็นั่งอยู่ใกล้มอนิเตอร์หรือใกล้ พี เอ ทำให้อาจจะมีเสียงสัญญาณรบกวนได้ เขาก็จะทำการใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปในหน้า sound hole ตรงนี้นะครับ แต่ด้านล่างของสายนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ เพื่อกันไม่ให้สัญญาณเนี่ยมันวิ่งวนไปวนมานะครับทำให้เกิดการหอน เดี๋ยวต้องทำ action ใหม่นะครับกีตาร์ตัวนี้สายตัวนี้ใส่มาเป็นเบอร์สิบแล้ว แต่จริงๆถ้าเป็นมือเก่าเนี่ยทาง shop แนะนำให้เป็นเบอร์สิบเอ็ดไปเลยนะครับเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองถ้าเป็นกีตาร์สภาพสมบูรณ์ทาง shop สามารถเซตให้มันนิ่มเซตให้มันเล่นดีได้นะครับ เบอร์สิบสองนี่เป็นเบอร์ปกติที่พวกเราใช้ใช้กันเลยนะครับ แต่เบื้องต้นก็ถ้าให้ safe หน่อยก็ใส่เป็นสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับในอนาคตถ้ามันทำท่าจะเกิดปัญหาก็ให้บอกนะครับ ทาง shop แก้ปัญหาพวกนี้บ่อยคือยิง pin lock นะครับ เป็น pin lock ไม้ abalone พลาสติกพลาสติกมีหมดนะครับพวกนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องแก้ในเรื่องของ balance อีกนิดหน่อยนะครับ balance ยังไม่ค่อยดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวดู action ครับ ทางพี่เจ้าของเนี่ยเขาพยายามปรับแต่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ลงนะครับ มันไปสูงอยู่ที่จุดจุดหนึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับยังเล่นยากอยู่นะครับ ยากไม่ยากเนี่ยเราทำอย่างนี้ดูได้ เวลาเรากดตั้งสายปุ๊บกดคอร์ดเลย กดคอร์ด B minor B minor อย่างเงี้ยคอร์ด E ทาบพวกนี้ครับ ถ้าเล่นแล้วมันรู้สึกว่ามันกดยาก มันรู้สึกว่ามันตึงมือ เล่นไปสักห้านาทีสิบนาทีตึงมือคือต้องทำแล้วนะครับ มุมมันจะมุมสายแรงกดมันจะสูง พวกนี้ต้องระวัง ไม่งั้นเล่นแล้วนิ้วเปิงหมดนะครับ ทาง shop แนะนำเลยนะครับกีตาร์ใหม่กีตาร์เก่าเนี่ยพอได้มาเนี่ยทำการเปลี่ยนสายและ setup ก่อนเลยนะครับ เพื่อเรียกประสิทธิภาพกีตาร์ก่อน ตัวนี้ขัน truss rod เนี่ยระวังนะครับ เห็นตรงนิ้วชี้ไหมครับ นิ้วชี้ผม เห็นไม่เห็นก็ช่างนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าตัวประแจไปโดนสายสายมันจะขาดได้นะครับต้องระวัง ปรีแอมป์ เข้าติดมาเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ผมแก้มาเยอะแล้วนะครับ ปรีแอมป์ ตัวนี้ แต่ถ้าให้ดีถ้าจะเล่นสดจริงๆ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ปรีแอมป์ เปลี่ยนไปใช้ของพวก Fishman พวก L-Back พวกนี้นะครับ เจ้าเวทีอยู่ ทีเดียวจบนะครับ แผ่น Feedback Buster งานเฟดยังมีไม่เรียบร้อยบางส่วนนะครับ เดี๋ยวทางช็อปแก้ไขให้เหมือนเดิม หน้ามันไม่ได้เท่ากันสักทีเดียวนะครับ กีตาร์เนี่ยเวลาทำ action แล้วกีตาร์จะเล่นสบายนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำไว้อีกสักทีนึงนะครับ กีตาร์เนี่ยควรทำ action นะครับ ซึ่งก่อนทำเนี่ยทางช็อปเนี่ยจะจัดจะล็อกค่าจะ save ค่าไว้นะครับ ว่ามันเท่าไหร่ อย่างตัวนี้มันเป็นจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเวลาทำมาเนี่ยมันเปลี่ยนแน่นอน จะบอกว่าทำมาแล้วมันเล่นไม่สบาย อันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่าทางเทคนิคอ่ะหมายถึงว่าตัวเลขทางเทคนิคอ่ะมันลดลงนะครับ มันลดลงนั่นแสดงว่ามันเล่นสบายขึ้น มันไม่ใช่การบอกว่าเล่นสบายแค่ปากอย่างเดียว แต่ว่าตัวเลขมันลดลงเลยนะครับ ตัวเลขของของความสูง ตัวเลขของ action เนี่ยที่เป็นงานทางเทคนิคเนี่ยตัวเลขมัน drop ลงนะครับ ก็แสดงว่ามันสมบูรณ์นั่นเอง แต่ทีนี้กีตาร์ตัวไหนเนี่ยจะสมบูรณ์มากสมบูรณ์น้อย ก็จะแตกต่างกันตามคุณลักษณะแตกต่างกันตามของพวกกายภาพของกีตาร์ด้วยนะครับ เพราะกีตาร์มันเป็นส่วนประกอบของไม้และโลหะ มีไม้นะครับเป็นไม้พวกชิ้นไม้ตัวลำตัวเป็นไม้ แล้วก็มีโลหะในเรื่องของพวก fret พวกลูกบิดองค์ประกอบต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้อง set up ให้มันดีนะครับ ก็จะเล่นสนุก ถ้าอยากรู้ว่ากีตาร์ set up แล้วเป็นยังไงมันลองกีตาร์ของผมได้นะครับ กีตาร์ของทางช็อปได้ ทางช็อปมีกีตาร์เยอะมากนะครับ แล้วก็มีกีตาร์ที่ลูกค้าทำแล้วไม่มาเอาเนี่ยเยอะมากๆเลย ต้องบอกว่าเยอะมากเลย เดี๋ยวสักสิ้นปีผมว่าจะแจ้งให้มารับอยู่ครับ ถ้าไม่มารับก็ว่าจะเอาไปบริจาคให้น้องๆ พวกที่เขาต้องการใช้แล้วนะครับ น้องๆตาบอด โรงเรียนศรีสังวาลย์ โรงเรียนอาชีวะ บ้านคนตาบอดนะครับ แล้วทำโหเต็มราวเลย ราวแขวนได้สามสิบกว่าตัวนี่เต็มราวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับตัวนี้เดี๋ยวจะแก้ไขให้นะครับ แล้วก็สายให้ใช้แบบนี้ไปก่อน เพราะว่าสายพี่เขาเพิ่งเปลี่ยนมา ก็ให้ยึดตัวนี้ไปก่อน ส่วนสายเนี่ยเราดูง่ายๆนะครับ ถ้ามันหมอง ถ้ามันหมองหรือมันดำเป็นคราบ พวกนี้ก็ทำการเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะสายไม่เคลือบเนี่ยอายุการใช้งานของมันอยู่ไม่เกินสองเดือนแล้วครับ แต่ถ้าเป็นสายเคลือบสายที่มันกันสนิมเนี่ยอาจจะอยู่ได้นานกว่านั้น ก็พิจารณาเลือกใช้เลือกใส่ตามความเหมาะสมของตัวเรานะครับ ครับ คลิปนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ